วันนี้เวลา 17:46 นาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จลงณโรงแรมดุสิตธานีหัวหิน อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีที่ประทับแรม ทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ในโครงการถักร้อยสร้อยรัก ทานน้ำใจเพื่อผู้ป่วยมะเร็งที่ยากไร้ ซึ่งเป็นโครงการที่ทรงจัดตั้งขึ้น เพื่อนำรายได้สมทบทุนโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ในการช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ให้มีโอกาสรับการรักษาที่ดี รวมทั้งจำหน่ายผลิตภัณฑ์ CM 1957 ไหมทองคอลเลกชันของบริษัทสยามกลิตเตอร์ 1957 จำกัดที่ทรงออกแบบ โดยได้รับแรงบันดาลพระทัยจากคุณไหมทองสุนัขทรงเลี้ยง อาทิกระเป๋า นาฬิกา เสื้อยืด เสื้อแจ็คเก็ต น้ำหอม และพวงกุญแจ รายได้จากการจำหน่ายสมทบทุนมูลนิธิจุฬาภรณ์ มูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์และมูลนิธิสัตว์ทิพย์พิมานเพื่อสัตว์ป่วยและสัตว์ไร้ที่พึ่ง พร้อมกันนี้ทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP ของจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดใกล้เคียง ซึ่งนำผลผลิตที่มีอยู่ในท้องถิ่น มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อเพิ่มมูลค่า และขยายฐานการตลาดสู่ผู้บริโภคอาทิ ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากลูกตาล เป็นลูกตาลลอยแก้ว ลูกตาลอบน้ำผึ้งจากจังหวัดราชบุรี ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากข้าวกล้องและกล้วย จากจังหวัดกาญจนบุรี ผลิตภัณฑ์ผ้าทอจากโครงการพระราชดำริ บ้านเขาเต่า จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และผลิตภัณฑ์จากสารป่านสอนนารายณ์จังหวัดเพชรบุรี ทั้งนี้เพื่อพระราชทานขวัญกำลังใจแก่ผู้ประกอบการ และประชาชนชาวจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดใกล้เคียง ในโอกาสที่ประทับณจังหวัดเพชรบุรี ในการเสด็จไปทรงปฏิบัติพระกรณียกิจ ติดตามการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือพอสว จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี ราชบุรี และกาญจนบุรี ระหว่างวันที่ 16 ถึง 23 พฤศจิกายน 2563